หลังจากน้องฟิล์มนะฮะได้ยุติบทบาทจากการเป็นแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะฮะโอ้โหดราม่าเยอะแยะมากมายเลยแชทหลุดบ้างอันนี้บ้างอันนั่นบ้างบุเจ้าขาเนาะล่าสุดดอกพี่หนุ่มฟินแลนด์นะฮะพี่หนุ่มโรงงานแคบหมูฟินแลนด์เนาะเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงนะฮะกับส่วนประเด็น เป็นหยังนอคือได้ออกนะฮะเป็นหยังนอคือได้พักงานนะฮะเกิดหยังขึ้นเนาะสำหรับคนนอกนั่นแหละคือสมหญิงบอกตลอดเลยว่าคนภายนอกจะไม่รู้เท่ากับคนภายในนะฮะตื้นลึกหนาบางเนาะเฮาควรยอมรับในการตัดสินใจ ทุกบริษัท ทุกที่ทุกทางเพิ่นก็ต้องมีกฎนะฮะสำหรับคนใดที่ทำตามกฎบ่ได้บ่ได้หมายความว่าบ่ได้ทำตามกฎนะฮะทำตามกฎไม่ได้ด้วยอาทิเช่นหลายๆอันหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันการเดินทางมานะฮะอาจจะมาช้ามาบ่ทันเนาะหลายๆอันหลายอย่างแล้วเฮ็ดให้ทีมประสบปัญหานะฮะนะไม่รายละเอียดนะฮะบ่มากนะนิดหน่อยที่ได้เอาวิดีโอของอ่าพี่หนุ่มแคบหมูมาไว้ให้นะฮะแม่แม่ เอฟ ซี ไว้ให้เบิงว่าเพิ่นชี้แจงว่าจังใดเนาะว่าเป็นจังใดเนาะเพราะว่าก่อนที่เพิ่นสิอ่าพักงานน้องฟิล์มนี่เนาะเพิ่นก็ได้ตักเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะฮะและครั้งที่สี่สุดท้ายเพิ่นคอยอ่า ให้พักงานนะฮะเพิ่นก็บ่ทันได้ให้ออกบ่ได้มีนโยบายให้ออกเพิ่นว่าเนาะแต่นั่นแหละตามที่เห็นนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวอ่าสมหญิงสิเอาคลิปของพี่หนุ่มนะฮะขึ้นมาให้เบิ่งว่าเพิ่นเว้าว่าจังใดแน่หมู่เจ้าขา
แต่ว่านี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับการคาดคั้นเริ่มเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนู่นนี่นั่นอยากได้เป็นยังคือบ่ฟ้าเอาเอาขึ้นมานู่นนี่นั่นนี่ นะครับทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนั้น แล้วกะมันมีอีกหลายๆอย่างที่เขาส่งมาเรื่อยๆหลังบ้านเขาก็ส่งมาเรื่อยๆนั่นแหละ อย่าลืมนะว่าเป็นยังเขาคือเห็นบ่เห็นยังไงข่อยเป็นแอดมินเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แอดมินเพจโตเกียวมิวสิค ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคข่อยก็เป็นแอดมินอยู่ตรงนั้น เพราะว่าข่อยขายบัตรขายตั๋วมันขอความมันขึ้นมาอยู่หันอยู่แล้ว นั่นแหละครับ ทีนี้การที่จะให้โอกาสเราก็จะให้โอกาสอยู่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ นะครับใครกันแน่ที่ หยิบยื่นหนังสือเข้ามา โอ้ นะครับ คือหยิบยื่นหนังสือเข้ามาแล้วให้ทางเราเป็นคนเซ็นเพื่อนู่นนี่นะอะไรเองก็ว่ากันไป มู่ผมบ่ท่านอยากไล่ออกเลยก็ยังมาพักก็คือพัก ไม่ได้บอกว่าจะให้ออกทันทีเลยนั่นน่ะ ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ไม่รู้ล่ะใครใจร้อนกว่ากันทีนี้ จนได้เห็นหนังสือมา <coughs> อืม ต้องว่าให้จบแมนผมละงงอยู่ว่าก็งงอยู่ นะครับ <coughs> คือเรื่องมันประเดประดังมาเนี่ยมันนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้มาพูดออกสื่อให้ใครได้ยินทั้งนั้นว่า อ่าเออน้องเป็นอย่างนั้นน้องเป็นอย่างนี้อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นคือฮอดจุดจุดหนึ่งจนกระทั่งว่ามัน จบไม่ได้นี่ก็คือ แม่แอนทำอะไรที่อะไรในค่ายก็เป็นแอดมินขายตั๋วแล้วก็ดูแลทุกๆอย่างของลูกๆไงครับ แม่แอนนี่แหละเป็นหัวโผทุกอย่างนะครับที่พาลูกๆเฮ็ด แอดมินใหญ่ในการซื้อบัตรขายตั๋วครับ เช็คยอดต่างๆนะครับ อืม แล้วที่นี่ นั่นหอดใจละบัดเนี่ยโอ้ หอยซับคนละบัด คือมันเริ่มมานานแล้วเพียงแต่ว่ามีใครออกมาพูดนะครับเราไม่ได้อยากบอกให้ความในอะไรให้คนอื่นรับรู้รับทราบในปัญหาภายในถูกต้องหรือไม่นะครับปัจที่นี่ พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย นะครับในเมื่อโอกาสก็ให้แล้วมันมันมันทีเกินไหมครับสมมติว่าอาทิตย์นี่เป็นเนาะ ให้ท้ายไปอีกประมาณจักอาทิตย์กว่านี่เป็นอีก ให้ท้ายไปอีกเป็นอีกจังสิ แล้วคนเขาร่วมงานด้วยเนี่ยเขาไม่อยากที่จะพูดอะไรมากเขาก็บอกว่าเออมันเป็นน้อง ทุกคนก็เลยเลือกที่สิบ่ปาก ไอ้การที่ไม่พูดของทุกคนนี่แหละกลายเป็นว่า ไม่รู้น้องคิดยังไงไงทีนี้มันก็เป็นอีกแบบนึง ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เราจะพูดความจริงกันไม่ต้องมาโกรธไม่ต้องมาเกลียดใดๆกันทั้งสิ้นนะ เออ ถ้าสิมองว่า ทางค่ายบ่ดี คุณก็หาข้อมาหักล้างเอาแล้วกันไม่ดีตรงไหน อืมเขาให้โอกาสเจ้าบอ เขาให้โอกาสตั้งสามครั้งน่ะ ครั้งที่สี่คือเขาพักงาน <coughs> นะครับ เขาพักงาน พักงานก็คือยังไม่มีระยะเวลาที่แน่ชัด อืม แต่ว่านั่นก็คือ ทางบอสเองน้องโกกิเองเขาไม่ได้มีนโยบายที่จะไล่ออกเพียงแต่ว่าอยากให้น้องเนี่ยมีจิตสำนึกที่แท้จริงแล้วปรับปรุงปรับตัว นะครับหรือว่ามาซอยงานตอกตอกแตกแตก ทางค่ายก่อนแบบ ที่มาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าความคิดความอ่านน่ะผมเข้าใจอยู่เด็กหน่อยบางทีมันก็บ่ได้คิดแต่ดอกแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงใกล้ชิดใดๆก็ตาม ควรที่จะคิดให้กว้างๆมีจิตใจที่กว้างๆหน่อย บางทีน่ะ อย่าใจร้อนให้มากอย่าดิ้นหลายดิ้นหลายจนเบา ไปหาผู้นั่นผู้นี่ที่นี่เขาก็แคปมาให้เบิ่งเสีย นะครับ โอ้ยบางทีนี่จนว่า เราไม่อยากรับรู้รับทราบนะในสิ่งที่เขาไปพูดอะไรทั้งหลายเนี่ย เออ ก็งงอยู่นะ
เป็นจังใดฮะได้ฟังนะฮะสำหรับคลิปของพี่หนุ่มอ่าฟินแลนด์โรงงานแคบหมูนะฮะได้ฟังเพิ่นแล้วเนาะอ่าบางคนอาจจะเข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจคือเก่านั่นแหละเนาะเพิ่นก็อยากออกมาเว้าออกมาปกป้องทางค่ายเพราะมีเพจบางเพจบางช่องนะฮะเฮ็ดให้ทางค่ายโตเกียวมิวสิคของเพิ่นนะฮะมีคนตำหนิติติงไปหลายเนาะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นแน่อันนั้นนะหมู่เจ้าขานะฮะฝากไว้น้ำแน่ธรรมดาละชีวิตนะฮะอ่าปากทองเนาะมาแล้วก็ไป เก้าไปไม่มาเนาะ นี่ก็คือประสบการณ์ของน้องฟิล์มนั่นแหละนะฮะเออด้วยอะไรหลายๆอย่างทุกคนมันก็มีเวียกมีงานแตกต่างกันไปแม่นบ่ฮะเนาะเออน้องก็อาจจะมีเหตุผลของน้องนะฮะแต่มันก็จะส่งผลกระทบต่อทีมงานแม่นบ่หมู่เจ้าขา